สวัสดีผู้ติดตามรายการของผมทุกท่านนะครับ สวัสดียามค่ำคืนนี้ทุกท่านเลยครับวันนี้ สรุปข่าวการย้ายทีมนะครับ ประจำวันที่ 3 นะครับพฤษภาคม 2568 นะครับ แฟนบอลห้ามกระพริบตาเลยนะครับตอนนี้นะครับศึกตลาดนักเตะนะครับกำลังร้อนแรงสุดๆนะครับ เมื่ออาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกำลังเปิดศึกการแย่งตัวนะครับวิกเตอร์ยอเคเรสนะครับ วิกเตอร์ยอเคเรสเป็นศูนย์หน้าดาวยิงนะครับของลิสบอน ด้วยเงื่อนไขการฉีกสัญญานะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยฉีกสัญญา85ล้านปอนด์แต่เขาสู้กันในราคา51ล้านปอนด์นะครับเดี๋ยวติดตามรายละเอียดกันได้เลยนะครับวันนี้เรื่องราวของลิเวอร์พูลนะครับวันนี้ใส่เสื้อแฟนบาร์ซ่ามา